กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ค่ะ
อ่าฮะ
ที่เมื่อกี้สักครู่ค่ะท่านพระอาจารย์ได้กล่าวว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งสมาธิมากๆทุกวันน่ะนะคะแล้วจะสามารถแก้กรรมได้อันนี้จริงเหรอคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ทุกคนที่บอกว่าทำผิดมาแล้วก็มานั่งสมาธิ
อือฮึ
อย่างนี้ก็แก้กรรมได้ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งรับความชั่วอย่างนี้เหรอคะอย่างนี้ทุกคนก็
ถูกต้อง ถูกต้อง
อย่างนี้ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าคือพากันทำความผิดกันบ่อยๆได้เหรอคะ
ได้ได้ได้สบายมาก
นะคะ
อ้าวมีปัญญามีปัญญา ออกจากระบบของกรรมได้ โยมจะหลุดจากกรรมไม่ได้ถ้าโยมยังยึดขันธ์ห้า วิธีแก้กรรมผู้เจ้าเนี่ยให้เธอเนี่ยออกจากระบบนี้ออกมา ถ้าโยมไม่ยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวเราของเราไหนอะตัวเราอะ ไหนตัวคนทำกรรมมีไหม ตัวคนทำกรรมมีเพราะมันมีขันธ์ห้า ก็โยมมีตัวมันก็เลยมีผู้รับกรรม ก็เลยต้องรับกรรมต่อไป ใช่ไหมแต่ถ้าโยมไม่มีตัวคนทำกรรมก็ไม่มีคนรับกรรมก็ไม่มีไอ้เจ้าเวรในกรรมมันก็ไม่รู้ว่าตัวมันไม่มี ไอ้ตัวเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราไม่มี เข้าใจไหม <coughs> ควักลูกตามาลูกตาของเราเนี่ยตัดแขนมาวางแขนเราเนี่ยมันก็ธาตุดินน้ำไฟลมมันไม่มีใครเราเข้าใจผิดเองว่านี่ตัวฉัน พระเจ้าจึงบอกว่ากายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเราอื่น กรรมเก่าคือกายนี้อันบุคคลทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึก เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ไม่ได้มองกายเป็นของใครเลย เพราะนั้นผมกำลังเข้าใจผิดทั้งระบบเลย มนุษย์ทั้งโลกเข้าใจผิดหมดเข้าใจไหมอ่า เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกมิจฉาทิฏฐิสี่อย่าง ใครคิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งเห็นไหม เขาคิดว่ามีเทวดามีพรหมมีผีสางนางไม้เทวดาบันดาลอะไรได้จึงไปอ้อนวอนผีอ้อนวอนเทวดาบนบานศาลกล่าวใช่ไหมอยากให้เขาบันดาลให้เราเป็นนั่นเป็นนี่นี่เข้าไปสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง ซึ่งโสดาบันจะต้องละได้ อย่างที่สองคิดว่ากรรมเกิดจากตนเองบันดาลมิจฉาทิฏฐิแบบที่สอง อย่างที่สามคิดว่ากรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นมิจฉาทิฏฐิแบบที่สาม อย่างที่สี่คิดว่ากรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุมิจฉาทิฏฐิแบบที่สี่แล้วกรรมเกิดจากอะไร กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากอะไร นะชาวพุทธตามทะเบียนบ้านจะตอบไม่ได้นะอ่า เว้นแต่ศึกษาพุทธวจนะอาจารย์นะอ่า อ่า อาจารย์ไหนก็ตอบไม่ได้ถ้าไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะ อ่ากรรมเกิดจากผัสสะทุกข์ทั้งหลายเกิดจากผัสสะ ใช่ไหมผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงสมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย นั้นผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมและผัสสะเป็นความดับของกรรม นะเกิดที่ผัสสะดับที่ผัสสะ กรรมใหม่เกิดเพราะผัสสะกรรมเก่าคือกายนี้และอดีตที่เราทำมาทั้งหมด โละหมดเลยแล้วทำไมองคุลิมานฆ่าคนมาเก้าร้อยคนไปเป็นพระอรหันต์ได้ไงไม่ต้องรับกรรมเห็นไหม นั้นไอ้พวกที่องคุลิมานฆ่ามามันอโหสิกรรมอะไรให้องคุลิมานเหรอไม่หรอกไม่หรอกไม่รู้จักมันไปเกิดภพนั้นภพนี้แล้วแต่องคุลิมานหายจากระบบนี้ไป หาตัวองคุลิมานไม่เจอแล้วเข้าวิมุตตินิพพานอยู่ที่นี่ ซึ่งระบบใหญ่ๆมันมีสองระบบ ระบบสมมุติกับวิมุตติ สมมุติเนี่ยพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพวกนี้เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏดับปรากฏ ฝั่งนี้นะ เกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอื่นปรากฏไม่มีดับ นะเมื่อไม่มีเกิดก็ไม่มีดับ กลับมาสู่ระบบนี้ได้ไหมล่ะถ้ากลับมาได้ไม่ต้องรับกรรม เพราะระบบของกรรมคือขันธ์ห้าถ้าโยมไม่มีขันธ์ห้าแล้วไปเอากรรมที่ไหนมารับอ่ะ ใช่ไหมไม่งั้นพระหลานก็ต้องมารับกรรม ใช่ไหม นี่วิธีออกเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมอ่า <laughs> เนี่ยแง่มุมมันเหลื่อมไปเหลื่อมมาอย่างนี้ นะ
อาจารย์คะถ้าขออนุญาตถ้าอย่างนั้นหมายความว่าถ้าคนที่ยังรับกรรมอยู่ก็คือว่ายังอยู่ในผัสสะยังติดอยู่ในขันธ์ห้าใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องตราบใดมีอุปทานในขันธ์ห้าต้องรับกรรม พ้นไปไม่ได้ เพราะนั้นอย่างพระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์ถูกทุบตีตายเห็นไหม แต่ความเป็นพระอรหันต์คือตัวก้อนกายนั้นใช่ไหมไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ที่ดวงจิตนั้นก้อนกายนั้นก็รับกรรมไปสิใช่ไหม พระเจ้าก็เป็นพระอรหันต์ที่จิตของท่าน ก้อนกายท่านก็ต้องรับกรรมถูกพระเทวทัตกลิ้งหินลงมาห่อเลือดถูกต้องไหมอ่า แล้วพระเจ้าก็บอกว่ากาลิประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพระพุทธเจ้าไง อันนี้มันกายเน่าใช่ไหมอ่าเป็นที่ดวงจิตของท่านเข้าใจไหม <laughs> โยมว่ากระดาษแผ่นนี้มีหรือไม่มี ไม่มีไม่มีเหรอ เริ่มงง ชาวพุทธเริ่มงง
พอดีอยู่ตามทะเบียนบ้าน
มันเป็นอย่างนี้ถ้าโยมตอบว่าไม่มีเนี่ย มันจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ถ้าโยมจับโยมก็สัมผัสได้ถูกต้องไหม แต่ถ้าโยมตอบว่ามีมันจะถูกในปัจจุบันแต่จะผิดในอนาคต เพราะนั้น ความเห็นว่ามีกับไม่มีเนี่ยพระเจ้าบอกมันเป็นสุดโต่งของความเห็นสองข้างของมนุษย์มนุษย์จะคิดว่าอัตถิตากับนัตถิตาอัตถิตาคือความมีนัตถิตาคือความไม่มีขาดศูนย์ แต่จริงๆแล้วกระดาษแผ่นนี้คือ อนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเป็นตัวตนชั่วคราว คำตอบนี้จริงตลอดกาลสิ่งนี้เป็นอนัตตาสิ่งนี้อนัตตาตึกเป็นอนัตตาทุกอย่างอนัตตาหมดมีขึ้นไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่ว่ากระดาษนี้ไม่มีหรือมี แต่มีขึ้นตั้งอยู่แล้วจะหายไป เนี่ย <coughs> คนเราเห็นไม่ไม่จบกระบวนการตรงนี้ไงนี่แหละ พระเจ้าจึงบอกกัจจานะตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นคือความเห็นทั้งสองคือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายคือไล่สายปฏิจจวงรอบเกิดวงรอบดับ อธิบายเหตุของการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้และอธิบายเหตุของการดับไปของสิ่งนี้เข้าใจไหมอ่า เนี่ยถ้าโยมศึกษาพุทธวจนะโยมจะได้ปัญญามาก มีปริพาชกคนหนึ่งมาพูดกับพระเจ้าว่า ตัวเขาเนี่ยมีความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงในโลกเนี่ยไม่ควรแก่เขาเลยพระเจ้าบอกอ๋อถ้างั้นความเห็นนี้ก็ไม่ควรกับพราหมณ์เหมือนกัน นี่พราหมณ์งงเลยนะเพราะความเห็นนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งในโลกเหมือนกันอย่างนี้ <coughs> เนี่ยเชื่อเฉือนกันด้วยด้วยวาทะอย่างนี้ นั้นจะมีคนที่ติดตามพระเจ้าไปเนี่ยบอกว่าโอ้อย่าไปโต้วาทะกับพระเจ้าเลยพระเจ้าเก่งมาก นะโต้วาทะกับพระเจ้าเนี่ยเหมือนเอาฟันไปเคี้ยวหินเหมือนเอาสายบัวไปฟาดภูเขา มีแต่ฟันจะหักนะอืม <coughs> นั้นอยากให้พวกเราเนี่ยศึกษาพุทธวจนะโยมโอ้โหโยมจะได้ปัญญามากโยมจะรู้ว่าความเห็นของคนในโลกนี้มันมีมากเหลือเกิน และพระเจ้าเนี่ยสามารถสรุปความเห็นของคนทั้งโลกนี้ได้ว่ามีหกสิบสองแบบ มนุษย์คิดไม่เกินนี้ นะมนุษย์จะคิดอะไรบ้างพระเจ้าบรรยายหมดเลย และบอกวิธีแก้ไปให้เสร็จ นะ นั้นถ้าเราเข้าใจในกระบวนการของผัสสะเข้าใจใน เรื่องของขันธ์ห้า ความเห็นหกสิบสองแบบนี้จะไม่มี นะ
เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่ามันเป็นการยากที่ฆราวาสเองจะเข้าใจ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูว่าถ้าเกิดอยากให้ ฆราวาสเองหรือว่าคนที่จะไปเรียนรู้ถึงพุทธวจนะเนี่ย
อืม
ต้องอาศัยการที่ความเข้าใจค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็เลยทำให้หนึ่งคือคนจะไม่เข้าถึง
ไม่หรอก ตรงนี้เป็นการประเมินประเมินน้อยไป ศาสดาเนี่ยสอนตั้งแต่ยาจกขอทานวณิพกนายพรานพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรเทวดาพรหมสอนหมดเลยโยม คำสอนศาสดาครบหมด ตั้งแต่ง่ายคนโง่ที่สุดนะบอกทำไงพระเจ้าบอกอ่ะเอาผ้าไปผืนไปนั่งลูบผ้าขาว ลูบไปลูบมาเห็นผ้ามันหมองคล้ำบรรลุธรรม เนี่ย อ้าวง่ายๆอย่างเงี้ยโยมเห็นไหม
แต่ตรงนั้นตรงนั้นคือพระพุทธเจ้าสอนตรงนั้นแต่ว่าถามว่าคนที่จะต่อจากพระพุทธเจ้ามาที่จะสอนให้ด้วยวิธีการนี้ก็เลยทำให้มีวิธีการอื่นๆแล้วก็เป็นคำพูดของแต่ละรุ่นออกมาโดยที่ไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ อ๋อ ใช่ ถูกต้อง เนื่องจากว่า สาวกเนี่ยประมาทพระพุทธเจ้าไงคิดว่าเฮ้ยพระเจ้าสงสัยลืมบอกตรงนี้ไว้ไม่มาศึกษารายละเอียดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสาวกต้องทำอย่างนี้ คือแตกลูกธรรมะของพระเจ้าออกมาให้ได้ ว่าเฮ้ยพระเจ้าสอนวิธีง่ายเป็นยังไงนะเช่นการกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกบุคคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ยการชดใช้ดอกเบี้ยเป็นทุกข์ของคนในโลกเมื่อไม่ชดใช้ดอกเบี้ยย่อมถูกติดตามย่อมถูกทวงการถูกทวงเป็นทุกข์ของคนในโลกเมื่อถูกทวงแล้วไม่ให้ย่อมถูกติดตามอย่างเงี้ยโอ้โหบอกหมดเลยใช่ไหมอ่า การ การต้องมาด้วยกันต้องไปด้วยกันกับคนที่ไม่พอใจเป็นทุกข์ของคนในโลกใช่ไหม การต้องอยู่ด้วยกันกับคนที่เราไม่พอใจเป็นทุกข์ของคนในโลกอย่างเงี้ย บอกไว้ทุกแง่มุมเลยโยมอยู่ที่โยมเก็บรายละเอียดได้ไหม และหลักเศรษฐกิจง่ายๆเลยพระเจ้าก็บอกว่า อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับนะให้รายรับท่วมรายจ่ายเอาไว้ นะ เพราะเราคุมรายจ่ายได้โยมนะอ่า แต่พระเนี่ยเมื่อไม่ศึกษาพุทธศาสนาจึงไม่เข้าใจคำสอนง่ายๆแบบนี้และเอามาแตกรูปไม่ได้ไง อ่าเข้าใจไหม อ่าฮะ อ่าได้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  ตอบได้ทุกเรื่อง
อาจารย์ครับคือ พระตถาคตได้เคย พูดไว้ไหมครับว่าสภาวะของโลกุตระครับ
อือฮึ
เคยอธิบายไว้กับ ผู้ที่ยังอยู่ในโล
โลกิยะ
โลกิยะครับได้เคยได้เคยท่าน
สภาวะโลกุตระ
ครับ
อธิบายไม่หมด หมายถึงสภาวะนิพพานใช่ไหม
พระอาจารย์ ใช่ครับ ซึ่ง สอนสอนกับคนที่ยังอยู่ใน โลกิยะอยู่ครับ
อ่าฮะ
พระอาจารย์ยกตัวอย่างสักหน่อยนะครับ
คือ คือคือต้องแยกนะโลกุตระนี่มันมีหลายระดับนะตั้งแต่โสดาบันไปถึงพระอรหันต์ แต่ถ้าสภาวะของนิพพานคือพระอรหันต์ล้วนๆเป็นสภาวะนิพพาน <coughs> นั่นอีกประเด็นหนึ่งนะ นะอ่าเพราะนั้นถ้าจะเอาตั้งแต่อริยบุคคลขั้นต้นก็คือผู้มีโสดาบันผู้เจ้าจะอธิบายไปหมดว่าอริยบุคคลเนี่ยขั้นโสดาบันคือศีลห้าก็จะบริบูรณ์ ยังไม่ต้องไปดูว่าเอ๊ะเรานั่งสมาธิเห็นสว่างแสงโน่นนั่นนี่นรกสวรรค์ไม่ได้เป็นเครื่องวัด นะอันนั้นเป็นธรรมโลกิยะ ธรรมฝ่ายโลกเทวดาพรหมก็มีแต่ตายเรียบหมด และตายแล้วพระเจ้าบอกเทวดาพรหมก็ไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกเนรชานเปรตวิสัยแต่โสดาบันพ้นแล้ว และเกิดได้ไม่เกินเจ็ดชาติแค่ศีลห้าบริบูรณ์และอย่าหวั่นไหวในคำสอนศาสดาแค่นั้นเองนะ ส่วน <coughs> สภาวะของนิพพาน นิพพานเนี่ยบัญญัติไม่ได้ นะ พระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนคนตาบอดแต่กำเนิดจะบอกว่านี่สีขาวนี่สีแดงนี่สีเขียวเขาไม่รู้เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นะ เพราะนั้น ต้องทำให้เขาตาดีถึงจะบอกได้นะ วิธีอธิบายนิพพานของพระเจ้าพระเจ้าจะอธิบายภายใต้สิ่งที่เรารู้จัก เนี่ยพระเจ้ามีเทคนิคอีกนะ พระองค์บอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ มันมีสิ่งหนึ่งนะที่คนเนี่ยควรจะรู้แจ้ง ในนั้นมันไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มันมีทางปฏิบัติเข้าไปถึงได้โดยรอบ ในนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม คือดินน้ำไฟลมไม่อาจหยั่งลงได้ คือไม่สามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้ นะ ในนั้นไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามมิติไม่มีโยมอย่างห้องนี้มีกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่ แต่สภาวะนิพพานไม่มี เป็นสภาวะหนึ่งเดียวนิ่งๆในนั้นไม่มีนามรูปไม่มีวิญญาณ เห็นนะเพราะนั้นไม่มีขันธ์ทั้งห้าไม่มีสรรพสิ่งที่เรารู้จักทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนี่วิธีอธิบายนิพพานเห็นนะ อ่า นิพพานไม่มี ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไม่มีดาวฤกษ์แต่ไม่มืดเห็นนะ ระบบของแสงไม่มีแต่พระเจ้าบอกมันไม่มืดนะมันเป็นความสว่างอีกแบบหนึ่งเห็นนะอ่า นี่วิธีที่พระเจ้าตรัสเอาไว้นะ
อาจารย์ครับไม่มีใครถามพระอาจารย์ ช่วยอธิบาย เกี่ยวกับความรู้ทั่วๆไป
ก็ ไม่มีอะไรหรอก นะ อยากให้แค่พวกเราเนี่ยมารู้จักคำพระศาสดา แล้วเราจะเห็นว่าคำพระเจ้าเนี่ยลึกซึ้งปราณีตมาก แล้วก็เป็นประโยชน์ ทั้งทางโลกและทางธรรม นะ คนเราเจริญทั้งทางโลกทางธรรมได้ ไม่ใช่ว่าโยมจะต้องมาบวชเท่านั้น พระเจ้าบอกคนเราเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเป็นขนาดแห่งบุรุษนะและเจริญด้วยศรัทธา การสั่งสมสุตตะ นะศีลจาคะปัญญา คนเหล่านี้เอาดีทั้งสองทางได้ นะทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ใช่ว่าจะต้องมาบวชอย่างเดียวไม่ใช่ และฆราวาสก็เป็นโสดาบันได้ เป็นอริยบุคคลได้ใช่ไหม เรื่องของจิตเนี่ยถ้าโยมสามารถนั่งสมาธิ เข้าไปได้ถึงระดับฌานที่สี่พระองค์บอกว่าสามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกโยมจะรู้เรื่องระบบโลกธาตุทั้งหมดเลย นะ อย่างถ้าเราไปดูภาพจักรวาลนะ องค์การนาซาก็ถ่ายภาพนี้มาให้หลายคนอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วก็ได้ ภาพกาแล็กซี่ชนกันเคยเห็นไหม อันนี้กาแล็กซี่ชนกัน แต่ก่อนเราไม่เคย นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยทราบว่าเอ๊ะ มันมีการเคลื่อนนะพอเอากล้อง ส่องดูดาวออกไปนอกโลกได้นะกับกระสวยอวกาศเข้าไปที่สถานีอวกาศโอ้โหเจอกาแล็กซี่อีกมากมายมหาศาล นับไม่ถ้วนเลย นะ และทำให้รู้ว่ากาแล็กซี่ก็หมุนวนในกาแล็กซี่ด้วยกันเอง มีระบบของกลุ่มกาแล็กซี่ที่หมุนวนในกาแล็กซี่กลุ่มของกาแล็กซี่ด้วยกันเอง และแต่ก่อนก็เคยมีนักวิทยาศาสตร์สงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้กาแล็กซี่เนี่ยมันมันเหมือนพุ่งกระจายไป แต่ละกาแล็กซี่เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วกับเท่าแสงอย่างเงี้ย เราเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเอ๊ะแล้วมันไม่ชนกันบ้างเหรอไปเจอภาพที่ชนกันจนได้ภาพนี้อยู่ห่างจากโลกเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปีแสง แสงเดินทาง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปีโอ้โห นะไกลมากนะ เพราะนั้น จริงๆแล้วพระศาสดาเนี่ย อธิบายเรื่องระบบโลกธาตุนี้ไว้เนี่ยบอกว่า ระบบจักรวาลเนี่ยจะแบ่งเป็นสามระดับ นะ อาศัยการคำนวณจาก แสงดวงอาทิตย์บอกดวงอาทิตย์เนี่ยส่องแสงไปได้ไกลสุดเท่าใด ทวีขึ้นไปอีก หนึ่งพัน เท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ นะ และทวีขึ้นไปอีก หนึ่งพัน เท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ นะ พระองค์เรียกอย่างนี้ นะ อานนท์ นะ เนี่ยดวงอาทิตย์ส่องแสงรัศมีแผ่ส่องไปทั่วทิศมีประมาณเท่าใดนะโลกมีจำนวนเท่านั้นนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้เรียกสหัสสีจุลนิกาโลกธาตุ สหัสสีจุลนิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณทวีขึ้นโดยส่วนพันเรียกว่าทวิสหัสสีมัชฌิมิกาโลกธาตุทวิสหัสสีมัชฌิมิกาโลกธาตุมีขนาดเท่าใดโลกธาตุขนาดเท่านั้นคำนวณโดยส่วนพันเรียกว่าติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุ ไปทางจิต นักวิทยาศาสตร์ก็มองไม่ถึงนะเพราะว่ามันไกลมาก เคยมี ฤาษีตนหนึ่งพยายามจะไปให้สุดเลยด้วยอำนาจฤทธิ์นะ เหาะไปด้วย <coughs> อำนาจฤทธิ์ของตนเอง ไม่กินไม่นอนไม่ขับถ่ายตลอดร้อยปีจนตาย ตายคาเหาะเลยนะเลยไปเกิดเป็นเทวดา และมาฟัง ธรรมะพระเจ้าว่าที่สุดของโลกธาตุเนี่ยไม่สามารถถึงได้ด้วยการไป เทวดา ตนนี้ก็เลยสรรเสริญพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพูดถูกเลย เขาเคยเป็นฤาษีแล้วเหาะไปตลอดทั้งร้อยปียังไม่สุดขอบโลกเลย ยังหาขอบจักรวาลไม่ได้ นั้นไม่มีทางเลยที่เราจะไปหาสุดขอบของจักรวาล หาไม่ได้นะ เพราะนั้นพระเจ้าบอกว่าที่ซึ่งสัตว์อันไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติใครๆไม่อาจถึงที่สุดโลกแห่งนั้นได้ด้วยการไป แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เองเนี่ยเป็นที่ออกของโลกพระองค์ได้บัญญัติโลกเหตุเกิดความดับและวิธีดับนะ นั้นถ้าเราจะเข้าถึงความไม่ตายโยมต้องกลับเข้ามาในร่างกายนี้ต้องมาเข้ามาศึกษากายจิตอารมณ์ ว่ามันทำงานสัมพันธ์กันยังไง เพราะฉะนั้นในความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะมีห้าธาตุ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีห้าธาตุนี้ ในห้าธาตุนี้เนี่ยวิญญาณจะเป็นตัวเข้าไปรู้ในรูปในเวทนาสัญญาสังขาร เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออก เราจะเห็นว่าจิตเนี่ย ปั๊บหลุดจากลมเดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปสุขทุกข์เห็นไหมพระเจ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันสังเกตจิตว่าเป็นยังไงนั้นจิตพระเจ้าก็เคลื่อนไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมาแต่พระเจ้าไม่นั่งรำคาญอย่างเรา พระเจ้าเกิดปัญญาบัญญัติได้ว่าถ้ามันหลุดจากลมไปแล้วมันไปธาตุอะไรบ้างบัญญัติอ๋อมันไปเวทนา อ๋อมันไปสัญญาอ๋อมันไปสังขารอ๋อมันมารูป บัญญัติว่าสี่ธาตุนี้คือวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร นี่เห็นนะ และเวลามันไปเนี่ยมันไปได้ทีละสองธาตุไหมไม่ได้มันไปได้ทีละธาตุเดียว เพราะนั้นจึงบัญญัติจิตรับรู้ได้ทีละธาตุแต่มันอาศัยความเร็ว และเราไม่รู้สึกเลยว่ามันสะดุดเวลามันเราเปลี่ยนความรู้ นะทั้งๆที่มันเป็นจิตคนละดวงกัน เพราะฉะนั้นวิญญาณที่ไปรับรู้กายเรารับรู้อารมณ์อื่นเนี่ยเป็นวิญญาณคนละดวงกันหมด สาติเกวัตบุตรภิกษุในครั้งพุทธกาล มีความเห็นว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับเราทุกวันนี้เราบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไงจริงๆคำนี้เป็นคำที่ผิด นะ พระเจ้าเรียกสาติมาว่าสาติใครเคยสอนเธอ เราเคยสอนเธอไหมแก่ใครเมื่อไหร่ไหนพูดมาสิสาติตอบไม่ได้ นะ พระเจ้าสั่งประชุมสงฆ์ทั้งหมด บอกว่าใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีพระตอบเลย ตถาคตบอกว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือคือวิญญาณเนี่ยเกิดดับตลอดเกิดเพราะเหตุปัจจัย นะ พระเจ้ายังว่าสาติเป็นโมฆะบุรุษ นะ จะไล่ออกจากความเป็นภิกษุเลยถามภิกษุว่าภิกษุสาติเนี่ยยังพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ นะ เนี่ยเพราะความเห็นผิดนะ <coughs> ทีนี้โยมอาจจะสงสัยว่าอะ แล้วใครมันจำบุพกรรมต่างๆไปอ่ะก็พระเจ้าก็ยังเคยบอกพระชาติท่านแต่ก่อนเนี่ยท่านเกิดเป็นเวสสันดรบ้างเกิดเป็นนั้นเป็นนี้บ้าง สิ่งนี้ก็คือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก มีสภาวะธรรมอันหนึ่งที่ยังมีอวิชชาอยู่เนี่ยเข้ามายึดถือขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ แล้วก็เกิดตายไปกับขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ นะ พระองค์จึงบอกว่า ถ้าเรามีอุปทานในขันธ์ห้าเมื่อรูปตายเราจะตายไปตามรูปเมื่อวิญญาณดับเราจะดับไปตามวิญญาณเมื่อเวทนาสัญญาสังขารดับเราจะดับไปตามมัน เพราะเราไปยึดของเกิดของตาย จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีสภาวะธรรมคือความไม่ตายเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่เราเข้าไม่ถึงมัน เพราะเราไปพอใจของเกิดของตายห้าห้าอย่างนี้คือขันธ์ห้า วิธีในการ แยกสิ่งเหล่านี้คือเราต้องมองเห็นการเกิดการดับ เปรียบเหมือนอย่างนี้ นะ <coughs> กระดาษกัน เปรียบเหมือนว่า นะ <coughs> พระองค์บอกสาวกว่า เธอเห็นเลกวัต ที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่รู้สึก <coughs> เป็นเพราะอะไร สาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราพระเจ้าบอกถูกต้อง ทำยังไงเราจะมอง ขันธ์ทั้งห้าว่ามันไม่ใช่เราอ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้า ใครสักคนหนึ่งในห้องนี้ถูกลากไปเผาเหลือแต่ขี้เถ้า นะอ่า แล้วโยมเนี่ยมองเห็นเขาตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง ตายไปเหลือขี้เถ้าแสดงว่าโยมกับเขาไม่ใช่ตัวเดียวกันจริงไหม เพราะถ้าโยมเป็นตัวเขาโยมจะไม่เห็นขี้เถ้าตัวเองใช่ไหมอ่า นี่เป็นมุมที่แยบคายมากที่ไม่มีใครในโลกเห็นเลยว่า ถ้าเราเนี่ยสังเกตสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป <coughs> จะเกิดปัญญาว่าเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเป็นคนละตัวกัน นี่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทำให้พระเจ้าเนี่ย เข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรม แต่สิ่งที่ ที่พระเจ้าให้สังเกตมันไม่ใช่กิ่งไม้ใบไม้หรืออะไรมันคือขันธ์ห้ามันคือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา พระองค์จึงบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียหูไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียจมูกลิ้นกายจิตก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย การละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน โยมจะเอาชนะความตายได้การตายของเราครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เห็นไหม ในสังสารวัฏที่ยาวไกลเกิดตายเกิดตายมาตลอดคนเกิดแล้วไม่มีใครอยากตายไม่มีใครอยากเจ็บนะป่วยก็กินยากันทุกคนเพราะไม่อยากตายใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีแก้ความตาย โยมต้องเห็นเวลาสุขเกิดขึ้นดับไปปุ๊บต้องเฝ้าดูให้ดีทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปุ๊บเฝ้าดูให้ดี สัญญาความจำเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสังขารเกิดขึ้นดับเกิดดับเกิดดับอะไรเกิดดับในจิตโยมต้องไปเฝ้าดู จากนั้นโยมจะเข้าถึงสภาวะธรรมที่มันไม่เกิดไม่ดับที่มันเฝ้าดูทุกอย่างเกิดดับแต่ตัวมันไม่ได้เกิดดับไปด้วย เวลาสุขดับไปโยมก็รู้ว่าสุขดับไปแสดงว่าสุขกับเราไม่ใช่อันเดียวกัน แต่คนทั้งหลายจะบอกว่านี่ฉันสุขเธอสุขฉันทุกข์เธอทุกข์เห็นไหมมีความทุกข์คิดว่าทุกข์ฉันโดดตึกฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เห็นไหมเพราะคิดว่าเป็นความทุกข์ฉันเป็นความเข้าใจผิดนะเรียกอวิชชา นะ งั้นสิ่งนี้เราเลยต้องมาฝึกไง เราฝึกรักษาศีล ทำสมาธิเจริญปัญญาก็เพื่อให้เห็นตัวนี้เท่านั้นเอง ให้เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรา นะ นั้นเนี่ยเป้าหมาย ในคำสอนของพระศาสดาก็อยากให้เข้าใจว่าเพื่อให้เข้าถึงจุดนี้ คือไม่ต้องตายต่อไป นะ และการกระทำตรงนี้จะเป็นเหตุให้ชีวิตทางโลกของเรามีแต่ความเจริญ เพราะเหตุของความเจริญอย่างที่บอกสี่อย่างศีลดีไม่ห่างจากฌานคือสมาธิดี มีปัญญามีวิปัสสนาญาณเห็นเกิดดับแล้วก็ให้สุญญาคารวัตงอกงาม และตัวสมาธิแปดระดับแรกที่พระเจ้าบัญญัติตั้งแต่ปฐมฌานถึงเนวสัญญานะ ระดับที่เก้าไม่เอาเอาแค่แปดระดับ เป็นสมาธิที่ เมื่อใครทำแล้วคนนั้นเนี่ย กรรมตรงนี้จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันทันที ไม่รอไปส่งผลที่อื่น นั้นถ้าโยมต้องการ ความเจริญในชีวิตให้รวดเร็วทันในปัจจุบันโยมนั่งสมาธิเยอะๆและตั้งจิตปรารถนาเอา นะกรรมตรงนี้จะส่งผลให้โยมในปัจจุบันทันที โยมจะสังเกตได้เลยว่าชีวิตเราปัญหาอุปสรรคจะน้อยลงไป นะ มีปัญหาอะไรก็แก้ง่ายลุล่วงไปได้ง่ายนะเอกลาภปัจจัยจะเข้ามา มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้น นะ อันนี้ลองใช้ภูมิปัญญาของพระเจ้าดูนะ ดีมากเลยนะ ก็อยากให้ <coughs> พวกเราได้ทราบเข้าใจตรงนี้ และเครื่องเครื่องตรวจสอบความ ก้าวหน้าหรือไม่เนี่ยพระเจ้าให้เอา ความเร็วในการทิ้งอารมณ์เนี่ยเป็นเกณฑ์ว่า เราเนี่ยทิ้งอารมณ์ได้ไวขนาดไหน และเป้าหมายพระเจ้าให้ตั้งเป้าคือกระพริบตาเดียวถ้าโยมทิ้งอารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตาพระเจ้าเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ <coughs> นั้น วิธีที่อาตมาแนะนำให้โยมทำตามที่พระศาสดาแนะนำก็คือเจริญอานาปานสติ หรือกายคตาสติ ไม่ได้ทำอะไรรู้ลมหายใจเข้าไว้ ถ้าเคลื่อนไหวริบทให้รู้ตามการเคลื่อนไหวริบทถ้าโยมทำงานให้ตั้งใจทำงานกวาดบ้านรู้กวาดบ้านล้างจานรู้ล้างจานขับรถรู้ขับรถแค่นี้ตั้งใจทำงานนะจิตเคลื่อนออกจากงานปุ๊บรีบละกลับมาอยู่การทำงานกำลังกวาดบ้านเนี่ยปุ๊บจิตเคลื่อนไปแล้วรีบทิ้งให้รู้การกวาดบ้านกวาดให้ดีทำงานตรงนี้ให้ดีแค่นี้ ชื่อว่าเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะแล้ว นะ จากนั้นเนี่ยพอจิตหลุดไปทำยังไงละนันทิคือความเผลอให้ละความเผลอแล้วกลับมาอยู่ปัจจุบัน ทำแค่นี้ นะหลักการมีแค่นี้ไม่ซับซ้อนอะไร ตรวจวัดความก้าวหน้าได้ไงแต่ก่อนเคยพอใจไม่พอใจแล้วทิ้งยากเดี๋ยวนี้ทิ้งได้เร็วขึ้น นั่นน่ะคือตัววัดความก้าวหน้า พระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี่เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ นั้นตั้งเป้ากระพริบตาเดียวหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วหรือเหมือนหยดน้ำหยดในกระทะร้อนๆฟ้าเดียวต้องหายไป นะ จากนั้นผลของการปฏิบัติวัดที่ คุณธรรมโสดาบันที่บอกให้แล้ว นั่งสมาธิภาวนาไปทั้งหมดกลับมาดูศีลห้าเราบริบูรณ์หรือยังใช่ไหมแค่นั้นเอง แล้วก็หวั่นไหวไหมในพระรัตนตรัยถ้าเราไม่หวั่นไหวศีลห้าบริบูรณ์ พยากรณ์ตนเองได้เลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว โสดาบันมีประโยชน์อย่างไร โยมไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตอีกต่อไปและเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติจะได้เป็นพระอรหันต์แน่นอน นะ ความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำกระบวนการของจิตจะค่อยๆเคลื่อนไปเองพระเจ้าเรียกว่า เธอจะลาดเอียงโน้มเอียงเทเอียงไปสู่นิพพาน มันจะค่อยๆเป็นไปของมันเองคือประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า โยมได้นิพพานแน่นอน เพราะฉะนั้นบันไดขั้นแรกอยากให้โยมได้โสดาบันก่อนก่อนตายชาตินี้ต้องได้โสดาบันตั้งเป้าไว้เลย นะ ศีลห้าเราต้องบริบูรณ์และเราต้องไม่หวั่นไหวในคำสอนพระศาสดา แค่นี้สองอย่างโสดาบันแล้ว นะ ง่ายๆ